ตอนนี้ตอนที่ลูกผมเกิดมาประมาณสี่ห้าวันแรกครับ
อืม
เขากลัวเขาบอกกลัวท่อท่อหลุดครับ
อ
ผมืเห็นนิดเดียวแต่เห็นเป็นรอยช้ำครับ
ม
แล้วตรงนี้ก็บวมเป็นสีม่วงนะครับ
อืม ทีนี้เราเรา
ป่าพะยอมจังหวัดพัทลุงครับ อันนี้ผลตรวจเลือดอะไรผมก็มีครับ คนอยู่ที่มอได้สิบสามวันครับ
สิบสี่ข้อส่งมอวันที่อะไรแล้วนะ
ส่งวันที่ยี่สิบสี่ครับ
สามเดือนคือเขาก็ไม่ได้ติดต่อเราไปเลย ที่ติดต่อไปเพราะว่าพี่ติดต่อไปให้ใช่ไหม
คือว่าประวัติการรักษาผมก็มามาผลผลเลือดที่ส่งไป
ที่ส่งเลือดไปตรวจที่กรุงเทพโรงพยาบาล
นี่ครับ
โรงพยาบาลไหนนะ
เป็นแลบนะครับ นะตรวจเลือด
เริ่มเป็นเริ่มเป็น ผู้มาถ่ายลุงด้วย นี่มาถ่ายภาพกับลุงยืนอยู่เนี่ยถ้ามาถ่ายภาพลุง ไปประมาณไหนอะคะ
เอ่อเนื่องจากว่าลูกผมเสียชีวิตแล้วก็หมอไม่ชี้แจงเรื่องแผลครับ
อืม
หมอไม่ไม่มีไม่มีประวัติในการรักษาครับเขามีประวัติแค่เขาบอกว่าเป็นแผลกดทับธรรมดาเป็นตั้งแต่วันที่วันที่สองที่เขาเกิดมาครับ
อืมแล้วเราคิดว่าแผลที่เราเห็นน่าจะเป็นแผลกดทับไหม
ผมเกรงว่าน่าจะไม่ใช่ครับ เพราะว่าผมว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกทุกเวลาครับ
อืม อืม
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาว่าหมออย่างนู้นอย่างนี้ครับ ผมแค่เกรงว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุตอนผ่าคลอดครับผม ครับ
แล้วเรามีการตั้งข้อสังเกตอีกไหมคะหลังจากที่ว่าพอว่าลูกชายเราเอาศพกลับมาเราพลาสเตอร์ที่ปิดแผลมานี่เป็นยังไงนะคะ
เอ่อพลาสเตอร์ที่ปิดแผลเป็น เป็นยางนะครับเป็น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 ยางหนาๆครับเป็นยืดหยุ่นได้ครับ
ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วก็ เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับผม
อืม
เป็นเป็นยางหนาๆเป็นยางยืดนะครับเป็นเนื้อเหมือนเนื้อมนุษย์นะครับ
อยากจะฝากอะไรไปให้ทางโรงพยาบาล อยากจะบอกอะไรทางโรงพยาบาลไหมคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ่าอยากจะได้ อยากจะได้อยากจะรู้ว่าลูกลูกผมเป็นเป็นอะไรถึงเสียชีวิตนะครับ แล้วก็แผลนี้มาจากไหนเกิดได้ยังไงครับผม เพราะว่าเขาอ้างว่าเป็นแผลกดทับ แต่เป็นตั้งแต่เด็กเกิดได้สองวันครับผม
อืม
ซึ่งลูกผมเกิดมาสมบูรณ์มากสมบูรณ์แบบมากเลยครับ
ถ้าผลออกมาสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการกระทำของ ทางแพทย์เราจะฝากอะไรตรงนี้ไหมคะให้เป็นเคสตัวอย่างให้เป็นอุทาหรณ์อะไรหรือเปล่า
ก็ มันถ้าไม่เจอแบบนี้ก็ก็ บางทีเข้าใจยากครับการสูญเสีย
ไม่มีน้ำแดง ก่อน คราวนี้เราก็ต้องผ่าท้องเหมือนเดิมนะครับ แพทย์ที่ดูแลก็ได้ประเมินนะครับว่ามีความปกติทั้งแม่ และก็เด็กในครรภ์ก็ปกติดีครับตอนแรกประเมินดูปกติดี เมื่อถึงเวลาผ่าตัด หลังจากผ่าตัดออกมานี้ปรากฏว่า เด็กออกมานี้มีอาการก็คือไม่หายใจ ตัวเขียวนะครับแล้วก็แขนขานี่อ่อนแรงมันไม่มีแรง แพทย์ก็ให้การช่วยเหลือในการ ช่วยหายใจทันทีนะครับเป็นมาตรฐานของการดูแลผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉินวิกฤตนะครับ โดยการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับและก็ย้ายไปดูแลในผู้ป่วย หนักของเด็ก โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดูแลผู้ป่วยเด็ก เล็กๆโดยเฉพาะนะครับและก็ให้การดูแลอยู่ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็หลังจากดูแลไประยะหนึ่งปรากฏว่าอาการอ่อนแรงเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นว่า เป็นภาวะที่มีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่เกิดจากกำเนิดนะ ไม่มีการขาดออกซิเจนนะครับ แล้วก็เริ่มมีแผลกดทับที่บริเวณศีรษะ แล้วก็ผ่านไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ทางคุณพ่อคุณแม่ของเด็กก็ต้องการที่จะไปดูแลต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะซึ่งทาง